สามพันโมครับเอารถมาที่ปั๊บครับเพราะฉะนั้นต้องรีบเช็คเลยนะครับหลังจากแบงค์บ้านนาวิ่งจบครับกรรมการบางและทีมงานเดินเวลาห้านาที
อันนี้เป็นควอลิฟายวันแรกสุดท้ายครับของทั้งสองครับน้องศรีวิไลครับ จากทีมงานแบงค์บ้านนาครับ
คันนี้นะครับทำคือ
เก้าสอง
เก้าจุดหนึ่ง ครับ
โอ้เร็วนะ
ทำเวลาไว้เร็วที่สุดคือ เก้าจุดหนึ่ง ครับแต่วิ่งยืนยืนอยู่ที่
ผมว่า
เก้าจุดสาม ครับ
ผมว่า
หนึ่งสามห้าสองครับ
เก้าสองนี่น่าจะดีครับ นี่ครับ
เก้าสามสองสี่ครับเก้าสามสองสี่หนึ่งสามห้าสอง
วิ่งยืนยืนเก้าสามครับ
นี่ใครอยากรู้ว่าการออกตัวเป็นยังไงเนี่ยต้องใช้ผลิตภัณฑ์
สองร้อยสามสิบแปดครับ
ก็สามารถเข้าแต่ถ้าไม่เข้ามีเวลาแล้วห้านาทีครับเอ่อห้อง control ครับ